เอา
ต้องมา
เอา
มาแน่ๆมาแน่
ใครจะกินก็กินผมไม่กิน สวัสดีครับผมโปรปอนครับ
ๆวันนี้พี่ปอนมีอะไรมาให้ดูครับ
เอางี้กูถามมึงก่อนมึงเคยกินผัดผักบุ้งไฟแดงเปล่า
เคย
ที่มึงเคยกินเนี่ยคือเวลาเขาลงไปผัดเนี่ยไฟมันจะลุกฟุ้มอันนี้อยากนำเสนอให้ดูเหมือนกันแต่เขาเป็นผักกระเฉดไฟแดงเขาใช้เป็นผักกระเฉดเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟมันจะลุกแค่ไหนอันนี้ต้องขอขอบคุณนะ
อ่า อ๋อ
TikTok จากคุณนิชา290530นะครับดูนะคลิปเนี่ยคนดู2 ล้าน 4 นะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยเกือบ 3 ล้านนะทำเป็นเล่นนะเดี๋ยวมาดูลีลาเขาเรียกว่าการผัดผักกระเฉดไฟแดงแล้วกันไฟมันจะท่วมแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
หัวไฟทั่วไปแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
วาเรวาเร เกษตรไฟเกษตรนวมินทร์เกษตรไฟ
นี่ผักกระเฉดผักกระเฉด
พาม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 
เกษตร เราเปลี่ยนสูตรจากพริกสดเป็นพริกแห้งนะวันนี้นะ
เราร้อน
เกษตรพริกแห้ง
เรา
เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนสูตรจากพริกสดเป็นพริกแห้งคือปกติเนี่ยเวลาเขาใช้ผัดใช่ไหมครับเขาจะใช้เป็นพริกสดผัดแล้วก็ผัดในแบบกระทะที่มันไฟแรงๆพอเอาผักบุ้งลงไปปุ๊บเนี่ยไฟมันจะลุกขึ้นมาพุ่มเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่
อันนี้เขาลองเปลี่ยนสูตรดูเผื่อว่าไฟมันจะท่วมกว่านี้มาดูเดี๋ยวมาดู
เผื่อ
เราร้อน
เกษตรพริกแห้ง
เราร้อนครับวันนี้
นี่ อะไรนะ
ไฟร้อนร้อน
โอ้ยควันขึ้นเนี่ยโอ้โห นี่ร้อนนะเนี่ยร้อนนะเนี่ย
เดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลย
เข้าล็อกกันโบ๊ะบ้าทีเดียวเชียว
เดือดร้อนนะเนี่ยร้อนนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมนะ
มาแล้วมาแล้วเกษตรพริกแห้งเกษตรพริกแห้งเกษตร
เอา นะเอานะ เอานะเอานะเอานะไฟท่วมไหมไฟจะท่วม
สักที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 กระทะจะไหม้
ลุ้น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 
ไหมเอา
แล้วน่ะ
ลุ้น
ลุ้นลุ้น
เอาเลย
เอาผมก็ลุ้นนะผมก็ลุ้นเอา
ต้องมา
เอา
มาแน่ๆมาแน่ๆ
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องกิน
เดี๋ยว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 ผมขอดูอีกรอบหนึ่งแป๊บนึง
พร้อมนะ
เอาเอา
แล้ว
มา
เอา
มาแล้ว
มามามา
เอาแล้วเอา
เกษตรพริกแห้งเกษตรพริกแห้ง
เอาเตรียมตัว
เตรียมเตรียมเตรียม
สักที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 
เอาเตรียมตัว
เอา
กระทะจะไหม้แล้วน่ะ
เอาเอา3
สอง
เอาเลย
2 1
หนึ่ง ไม่ได้ลงกระทะ ไม่ลงกระทะนะลงพื้น
คือไม่ได้ลงกระทะเลยกะละมังมันติดมาฝั่งนี้
เขาได้เขย่าเขย่า
พอเขย่าเขย่าปุ๊บมันออกมานอกกระทะ
ไม่ต้องกิน
มันก็ล่วง
นี่ลงพื้นไม่ธรรมดาอีกนะยังจับขึ้นมาใส่อีก
ดู คือนอกจากไม่ลงกระทะแล้วเนี่ยเขาเอาจากพื้นมาผัดเนี่ย
โอ้โห
ใครจะกินก็กินผมไม่กิน
ไม่กินแล้วล่ะ
โอ้ตาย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 อ่ะสุดท้ายแล้วผมลาไปด้วยคลิปผัดผักกระเฉดไฟแดงแล้วกันครับหวังว่าเวลาคุณลูกเพจจะผัดแล้วเนี่ยมันจะไม่หล่นพื้นแบบนี้นะครับ
โอ้ยไปวันทูเฮ้ย